สิ่งเหล่านี้เป็นหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเราควรจะให้ค่านิยมแล้วก็น้อมในการที่จะปฏิบัติค่านิยมปัจจุบันเนี่ยเสื่อมทรามหมดเลย ค่านิยมในการที่จะต้องมีเกียรติยศ แต่ว่าไม่ได้คำนึงถึงคุณธรรม นะทุกคนก็ส่งลูกไปเรียนขนาดเป็นพระก็ต้องมาเรียนเพราะว่าจะต้องมียี่ห้อใช่ไหม ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออภิธรรมบัณฑิต ยี่ห้อปริญญา3ปริญญา7ปริญญา9ยี่ห้อปริญญาตรีโทเอกยี่ห้อด็อกเตอร์ใช่ไหม พวกนี้มันเป็นยี่ห้อทั้งนั้นถูกป่ะ แล้วคนนิยมมากกว่าคุณธรรมนะ ถ้าคนมียี่ห้อกับคนไม่มียี่ห้อแต่ว่าคนหนึ่งมีคุณธรรมอีกคนหนึ่งไม่มีคุณธรรมก็จะเคารพใครมากกว่ากัน ก็เหมือนความเป็นจริงทุกวันเนี้ยถ้าแบรนด์ดี คนก็ชอบถูกไหมถ้าแบรนด์ไม่ดีคนก็ไม่ชอบ บางทีแล้วยี่ห้อที่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนี่ยนะยี่ห้อที่ไม่ได้ติดอันดับเท่าไหร่แต่ว่ามันคุณภาพดีก็มีนะ แต่ว่าในเมื่อคนไม่ได้นิยมยี่ห้อไม่ดังเพราะว่าโฆษณามันไม่เสียเงินแพงใช่ไหม คนก็เลยไม่นิยม นะเพราะฉะนั้นถ้าใครไปนิยมยี่ห้อนะ ยี่ห้อเหล่านี้มันเป็นยันกันอบายได้หรือเปล่า ตกลงแล้วพอได้ปริญญาเอกหรือว่าได้มหาปริญญาเก้าตกอบายบอกว่านี่ผมได้พัดจากพระราชาให้พัดมานะป้องกันได้ไหม ไม่ได้ปริญญาเอกนะไปยื่น นะเป็นผู้พิพากษานี่บอกว่าไม่ต้องตกนรกได้ไหม ไม่ได้เลยอ่ะแต่ว่าทุกวันนี้นี่ค่านิยมผิดแล้วนะ ตอนนี้ค่านิยมเนี่ยของคนเราเนี่ยไม่กลัวนรก ไม่คิดถึงสวรรค์แล้ว สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจใช่ไหม นะใครจะไปเห็นนะสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ คุณต้องแสดงออกมาสินะแล้วก็ไม่ใช่วันไม่มีจริงนะเดี๋ยวนี้ไปคิดถึงวิทยาศาสตร์กันก็เลยลืมนะสิ่งที่มองไม่เห็นยังมีอีกเยอะมากมาย นะเพราะนั้นก็ให้สร้างค่านิยมใหม่ปลูกฝังลูกหลานของเราอ่ะ นะปลูกฝังตัวเองแล้วก็ปลูกฝังลูกหลานของเราว่า ให้ค่านิยมกับคุณความดี นะโดยเฉพาะมาบวชพระเนี่ย คุณความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญพระนี่แปลว่าอะไร พระมาจากคำว่า วระวระแปลว่าประเสริฐใช่ไหม ผู้ประเสริฐนะเพราะอะไรทำไมถึงประเสริฐอ่ะ พอบวชเข้ามาเนี่ยนะบวชเข้ามาปุ๊บประเสริฐเลยป่ะ เอาแค่เขาโกนหัวรักษาศีลแปดเป็นนาคโยมก็ไหว้กันแล้ว ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่าสละกามแล้วผมเนี่ยเป็นที่ตั้งของกามป่ะ เสื้อผ้าเนี่ยเป็นที่ตั้งของกามไหม นะคนที่สละกามได้อะประเสริฐหรือเปล่า ควรแก่การกราบไหว้ไหม นะเอาแค่ฤาษีเท่านั้นเองอ่ะฤาษีเนี่ยถ้าทิ้งลูกทิ้งเมียไปบำเพ็ญพจน์นะรักษากุศลกรรมบท10เนี่ยโยมควรไหว้ไหม เพราะนั้นคนที่ประเสริฐคือคนที่มีคุณธรรมไง นั้นการสละกามคุณสละกางเกงสละลูกเมียนี่ก็แค่นี้ก็โยมว่าง่ายหรือยาก นะมีญาติโยมตั้งมีประชาชนตั้งเกือบ70 ล้านคนนะ แต่มาบวชแค่300,000 กว่าคนเนี่ยกี่เท่าโยมกี่เท่าตัว กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้า 10% ก็คือต้อง600,000ใช่ไหม อันนี้มันแค่เท่าไหร่ 5% แค่ 5% เนี่ยมาสละกามมา โยมก็ยังไหว้แล้วนะ แต่ว่าถ้าทำไม่ดีเราก็ไม่อยากไหว้เหมือนกันเนาะ ไม่อยากได้แล้วก็ไม่ไหว้ได้นะคือพระเจ้าอนุญาตด้วย ถ้าประพฤติตัวไม่ดีเนี่ยนะเขาเรียกว่ามีกรรมอันหนึ่งเขาเรียกว่าอวันดนียกรรม ของภิกษุณีนะถ้าไปสู่ประพฤติตัวไม่ดีเนี่ย นะมาทำจีบมาอะไรพวกนี้นะทำตัวไม่ดีเนี่ยพระภิกษุณีสามารถที่จะทำสังฆกรรมได้ คือไปทำสังฆกรรมในหมู่ภิกษุณีอ่ะแล้วก็ไปประกาศกับพระภิกษุว่าพระคุณเจ้าคุณเจ้าทำตัวอย่างนี้นะพระภิกษุณีสงฆ์เนี่ยทำสังฆกรรมแล้วไม่ไหว้พระคุณเจ้าจนกว่าพระคุณเจ้าจะประพฤติตัวใหม่ พระญาติโยมก็สามารถบอกกับพระภิกษุได้เหมือนกันคุณเจ้าถ้าพระคุณเจ้าขืนยังรับเงินทองยังเที่ยวกลางคืนกินข้าวเย็นอยู่งี้อีฉันจะไม่อุปถากไม่ถวายปัจจัยสี่แล้วนะ หรือว่าถ้าท่านพูดตัวดีเราเคยภาวนาไว้เราก็ถอนภาวนาได้นะ ถ้าคุณเจ้ายังประพฤติตัวอย่างนี้ดิฉันไม่ถวายปัจจัยสี่แล้วนะจนกว่าคุณเจ้าจะประพฤติตัวได้ถูกต้องตามธรรมวินัย ก็ได้นะ เพราะว่าพระภิกษุก็คือลูกชาวบ้านนี่เอง ใช่ไหมเพียงแต่ว่าเพศของพระภิกษุคือเพศของพระอริยเจ้า ธงชัยของพระอรหันต์เนี่ยเป็นเครื่องหมายของพระอริยเจ้าโยมไหว้โยมก็ต้องน้อมถึงพระอริยะนะ ไหว้พระพุทธอย่าให้ถูก ทองคำไหว้พระธรรมอย่าให้ถูกใบลานไหว้พระสงฆ์อย่าให้ถูกลูกหลานชาวบ้านเพราะฉะนั้นโยมไหว้พระเมื่อไหร่ก็น้อมถึงพระอริยสงฆ์ใครบ้างอ่ะ อริยสงฆ์ นะพระสีติมหาสาวกมากมายเลยโยมก็ควรจะต้องรู้จักประวัติ นะแล้วมันเสื่อมทรามมากเลยปัจจุบันเนี่ยสอนให้ไม่เคารพพระอริยสงฆ์กันเนี่ยนะ เพราะว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยไม่แยกจากกัน คือถ้าไม่นับถือพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหากัสสปะพระอานนท์พวกนี้แสดงว่าเขาไม่รู้จักพระพุทธเจ้า ข้าไม่รู้จักพระธรรมไม่รู้จักพระสงฆ์จึงแยกกัน นะถ้ารู้จักจริงๆแล้วจะไม่แยกกันเลย ถ้าไม่มีพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะไม่มีพระพุทธเจ้า ใช่ไหม นะที่มีพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะจึงทำให้มีพระพุทธเจ้านะ เพราะฉะนั้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้ไม่แยกจากกันหรอก เจริญพรว่าไง
ขอโอกาสเจ้าค่ะพระอาจารย์รบกวนสอบถามว่าไวยาวัจกรกับกัปปิยการกะ ต่างกันยังไงเจ้าค่ะ
ต่างกันก็ตรงที่ว่าไวยาวัจกรเนี่ยเขาจะมีสิทธิ มากกว่าทางด้านพระวินัยนะอย่างเช่น พระเจ้าอนุญาตให้อาหารบิณฑบาตเนี่ยนะสามารถให้ไวยาวัจกรได้ แล้วก็ยารักษาโรคอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถให้ไวยาวัจกรได้ แต่กัปปิยการกเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่มาดูแลพระภิกษุเป็นประจำ แต่ไวยาวัจกรเนี่ยผู้ช่วยเหลือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ประจำ จะมีไวยาวัจกรของสงฆ์เลย นะไวยาวัจกรของภิกษุก็มี ซึ่งไวยาวัจกรของภิกษุก็อาจจะเป็นกัปปิยการกก็ได้ กัปปิยการกเนี่ยหมายถึงว่าใครก็ได้ผ่านมาผ่านไปแล้วก็เรียกใช้ได้หมดอ่ะ คนที่มาทำให้พระภิกษุเช่นโยมมาช่วยทำกัปปิยะหน่อย ก็ไม่ได้เป็นไวยาวัจกร แต่ถ้าไวยาวัจกรก็คือต้องช่วยดูแลวัดดูแลปัจจัยสี่ดูแลอะไรต่างๆให้พระภิกษุอ่ะและเดี๋ยวนี้เขาจะมีไวยาวัจกรประจำวัดเลยคือทางรัฐบาลทางกฎหมายของพระเนี่ยก็ รับรองด้วยให้มีไวยาวัจกรได้ แต่งตั้งไวยาวัจกรได้เลย
พระอาจารย์
เจ้าวาดแต่งตั้ง
โยมเพิ่งอ่านในเฟซท่านเขียนว่า ไวยาวัจกรก็คือผู้ที่ดูแลทรัพย์สินของวัด ไม่ใช่ดูแลทรัพย์สินของพระ ต้องเป็นกัปปิยการกเท่านั้นที่ดูแลทรัพย์สินของพระ
กัปปิยการกนี่มันใช้ได้ทั่วไป นะกัปปิยการกเนี่ยไม่ได้แต่งตั้ง แต่ว่าวิทยากรเนี่ยแต่งตั้งได้วิทยากรก็ดูแลได้คือแล้วแต่ว่าเขาจะจัดตั้งเป็นกรรมการวัดหรือเปล่า นะกรรมการวัดบางคนก็ไม่ได้มาเป็นวิทยากรนะ กรรมการวัดก็ไม่ได้เป็นกัปปิยการกเขาก็อยู่บ้านเพียงแต่ว่าถือบัญชีไว้เท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้ใครเป็นไวยาวัจกรให้ใครเป็นกรรมการวัด นะส่วนกัปปิยการกนี่ใครก็ได้ นะ
อย่างนี้
ให้ลิงมาเป็นกัปปิยการกได้ไหม
ก็ได้
ได้ป่ะ
ได้
ได้มาช่วยประเคนหน่อย
ไม่ใช่เจตนา
นะลิงประเคนได้ไหมโยมอ่ะ
ได้
ได้
อ๋อนี่ที่เขาเขียนไว้ว่า ไวยาวัจกรเนี่ยดูแลทรัพย์สินของวัดเท่านั้นไม่ใช่พระไม่ถูกเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ถูกหรอกโยมไวยาวัจกรนี่บางคนก็ให้ดูแลไม่ได้นะ วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง เกินนี้ก็ต้องพิจารณาอยู่ในดุลพินิจนะของพระเจ้าวาดนะแต่ว่าถ้าตามธรรมวินัยแล้วก็ควรจะต้องดูอ่ะ คือไวยาวัจกรก็กว้างมากแม้กระทั่งคนที่มาทำงานรับจ้าง นะก็จัดว่าเป็นไวยาวัจกรได้ก็ยังให้อาหารได้เลยชั่วคราว นะเป็นไวยาวัจกรชั่วคราวเนี่ยนะเขามารับจ้างเนี่ยก็ยังให้อาหารได้ นะปกติแล้วพระภิกษุจะไปให้อาหารไม่ได้นะให้อาหารโยมก่อนเนี่ยไม่ได้ถ้าตัวเองยังไม่ได้ฉัน นะถ้าฉันก่อนแล้วก็เหลือนะก็ให้ได้แต่ว่าถ้าเอาไปให้โดยจิตคิดไม่ดีนี่ก็มีโทษมีอาบัตินะเขาเรียกว่าเป็นการประจบคฤหัสถ์ ประทุษร้ายสกุลก็มีโทษเหมือนกัน เรามาศึกษาเรื่องของ พระวินัยต่อนะธรรมะด้วยวินัยด้วยนะเพราะว่า ธรรมวินัยเนี่ยไม่แยกกันหรอก ถ้าใครไปศึกษาอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะอาจจะมีการเข้าใจผิด นะเพราะว่าธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องของข้อปฏิบัติ แต่ว่าวินัยเนี่ยเป็นเรื่องการ ห้ามปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่นะอันนี้หมายถึงว่าเป็นหลักนะเหมือนกับสมถะวิปัสสนาเนี่ย สมถะวิปัสสนาเนี่ยเป็นเรื่องของปัญญาแต่ถามว่าปัญญาเนี่ยนั้นน่ะมีตัวสมาธิด้วยเปล่า เวลาเจริญวิปัสสนามีตัวสมาธิไหม เวลาเจริญสมาธิมีตัวปัญญาด้วยเปล่า มีแต่ว่าจะเน้นแบบไหนจะเน้นให้สมาธินำหน้าหรือจะเน้นให้ปัญญานำหน้า แต่ไม่ว่าจะเจริญสมถะหรือวิปัสสนาก็ต้องมีทั้งสมาธิและวิปัสสนาด้วยกัน นะฌานจะต้องไม่ปราศจาก ปัญญาใช่ไหมปัญญาก็ต้องไม่ปราศจากฌานฌานกับปัญญาอยู่กับผู้ใดก็อยู่ใกล้พระนิพพานนะ มีอะไรไหม
ขอโอกาสเจ้าค่ะอยากถามเรื่องการภาวนาได้ยินมาว่าการภาวนาพระภิกษุเนี่ยมีกำหนด4 เดือนเหรอเจ้าคะ
อันนี้เป็นเรื่องยานะโยม
อ๋อยา
ยาเภสัช
อ๋อ
นะต้นบัญญัติก็คือพระมหานามะ
4
นะปรารณาด้วยเภสัชนะ
เจ้าค่ะ
เภสัชแล้วก็พระภิกษุก็แบบไม่รู้จักประมาณอ่ะคือท่านยังมีกิจอยู่ ต้นเหตุอ่ะปรารณาเภสัชไว้แล้วก็ไปขอคราวนี้ท่านก็มีกิจก็ผลัดเอาไว้ก็ไปขออีกนั่นก็ผลัดก็บอกว่าเนี่ยไม่ให้แล้วก็มาภาวนาทำไม นะโยมเขาก็เดือดขึ้นมาบ้างใช่ไหม พระเดือดโยมก็เดือดบ้างสิ พระผู้นี้ไม่รู้เรื่องก็บอกว่ามีกิจมีกิจรอหน่อยก็ไม่ได้หรือไง ก็เลยทำให้พระภิกษุทั้งหลายก็รู้ก็ไปทูลพระเจ้าพระเจ้าก็เลย นะก็บัญญัติสิกขาบทนะว่าถ้าภาวนาด้วยเภสัชเนี่ยนะถ้าเขาไม่ได้กำหนดเอาไว้ก็ให้4 เดือนก็แล้วกัน นะถ้า4 เดือนหรือว่าเขาภาวนาอีก
ต่อไป
ก็ขอได้หรือว่าภาวนาแบบไม่มีจำกัดเลยก็ขอได้ตลอดแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้จำกัดเวลาไว้นะขอได้ไม่เกิน4 เดือน
แล้วก็ส่วนเรื่องทั่วๆไปเช่นภาวนาเรื่องสิ่งของอะไรเงี้ยเจ้าค่ะมันจะหมดกำหนดเมื่อไหร่เมื่อ เราภาวนาพระองค์หนึ่งไว้แล้วเนี่ย
โยมกำหนดไว้ว่าล่ะ
ไม่ได้กำหนดแต่
ไม่กำหนดมันก็ โยมเนี่ยถึงบอกว่าโยมต้องเรียนพระวินัยแล้วก็ต้องฉลาดแล้วก็ต้องรู้นะต้องเรียนรู้นิสัยของพระภิกษุด้วยเพราะโยมปวารณาไว้แล้วเดี๋ยวก็มาเสียใจที่หลัง
ค่ะ
นะแล้วก็วุ่นวายใจฟุ้งซ่านกลัวบาปอีกต่างหาก นะต้องดูนิสัยของพระว่าพระนิสัยท่านเป็นยังไงท่านตั้งใจรักษาศีลไหมท่านมักมากหรือมักน้อยท่านตั้งใจออกจากวัฏฏะหรือเปล่าแล้วเราภาวนาเราควรจะต้องรู้มีกำหนดสักหน่อยนึงหรือว่าไม่กำหนดเราก็จะต้องพิจารณาว่า ภาวนาให้มันรัดกุมอ่ะอย่างเช่นภาวนาด้วยปัจจัยสี่ที่เหมาะสมสมควรแก่สมณะ หรือว่าจะกำหนดเวลาหรือว่าจะกำหนดราคากำหนดไว้มาตอนเป็นคฤหัสถ์ก็เคยภาวนาไว้ว่าถ้าพระภิกษุที่รักษาธรรมวินัยสวดปาฏิโมกข์ได้ ให้ขอได้ครั้งละไม่เกิน 5,000 บาท ถ้าสวดปาฏิโมกข์ได้ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาบาลี นะแล้วก็ รักษาพระวินัยด้วย ให้ขอได้ครั้งละไม่เกิน 10,000 บาท ก็มีพระองค์หนึ่งมาขอนะ ขออะไร เครื่องปริ้นนะโยมก็รวบรวมปัจจัยกันตั้ง 7,000 กว่าบาทใช่ไหม นะก็ไปถามท่านนะท่านสวดปาฏิโมกข์ได้ ไปถามท่านว่าท่านต้องการเป็นของส่วนตัวหรือว่าของสงฆ์ ท่านก็บอกเป็นของส่วนตัว เราก็ให้ท่านไป แต่มาก็แว่วๆมาหน่อยแล้วว่าพระองค์นี้เนี่ยยังสูบบุหรี่อยู่ ท่านก็ตอนหลังก็มาขออีกตอนนี้มาขอเครื่องเสียง นะเครื่องเสียงลำโพง ชุด10,000 กว่าบาท ก็มีคนมากระซิบแล้วว่าท่านยังรับเงินทองอยู่ เราก็เลย สอบเลย ท่านตอนภาวนาไว้จำได้ไหมคือท่านสวดปาฏิโมกข์ได้ไง จำได้ไหมว่าภาวนายังไงท่านบอกว่า จำไม่ได้แล้ว นะก็บอกว่าภาวนาไว้ว่าถ้าสวดปาฏิโมกข์ได้ให้ภาวนาขอได้ครั้งละ 5,000 บาทนะถ้าได้ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาบาลีให้ครั้งละ 10,000 บาทแต่ต้องรักษาพระวินัยใช่ไหม นะถามท่านยังสูบบุหรี่อยู่เปล่า สูบยังรับเงินทองอยู่เปล่า รับ เอาแล้วท่านมาขอได้ยังไงเนี่ย บอกว่าไม่เอาก็ได้โยม เดินกลับไป นี่ดูสิว่าพระท่านทำไมท่านไม่มีหิริโอตตัปปะเลยนะ ท่านถือว่าท่านสวดปาฏิโมกข์ได้ก็เลยมาขอแต่ว่าไม่ได้ ดูกฎเกณฑ์อย่างอื่นนะ เพราะนั้นก็ต้องดูอ่ะต้องฉลาด ต้องรัดกุม
ตอนนี้แบบว่าเราภาวนาไว้แล้วเจ้าค่ะแล้วก็ท่านก็ได้หายไปนานแล้วก็เป็นปีเป็นอะไรจนกระทั่งนานไปอย่างเงี้ยและการภาวนาของเราเนี่ยมันจะขาดเป็นอย่างเจ้าค่ะ
ก็ไม่สิ้นสุดไม่ขาดเลยตราบใดที่โยมไม่ได้จำกัดเวลา
อ๋อไม่จำกัดไว้เจ้าค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่เป็นเภสัชใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะเป็นของ
ถ้าเภสัชมันก็มีกำหนด4 เดือน แต่ถ้าไม่ได้ภาวนาด้วยเภสัชโยมไม่ได้บอกไว้ว่าภาวนาอะไรบ้างอ่ะ
จ้า
มันก็รวมปัจจัยสี่หมดอ่ะแล้วโยมไม่พูดเอาไว้มันก็หมายถึงว่าอะไร
อ๋อ
มันเหมือนอย่างเงี้ยนะถามว่าจะเอาไหมจะไปหรือเปล่าเฉยก็แสดงว่ารับ
อื
ถูกป่ะ
ม
เพราะโยมภาวนาไว้เฉยก็แสดงว่าคลุมหมดแหละ ฉะนั้นถ้าโยมจะภาวนาอะไรแค่ไหนโยมก็ต้องบอกให้ชัดเจน ไม่งั้นเนี่ยถ้าโยมศรัทธาโยมลดลงแล้วหมดลงแล้วโยมก็ต้องไปบอกท่าน
ตอนนี้เรา อ่า
นะเคยภาวนาไว้โอ้โหเนี่ยไม่เจอกันนานดิฉันนึกว่าท่านมรณะไปแล้ว นะตอนนี้ดิฉัน ไปทำบุญที่อื่นแล้วดิฉันของดภาวนาแค่นี้ก่อนนะเจ้าคะ
ค่ะ ก็ตอนก่อนที่จะภาวนาก็จะภาวนาคำว่าสมควรแก่สมณะเจ้าค่ะ
ก็นั่นแหละมันก็ไม่มีกำหนดนี่
อ๋อ
นะสิ่งที่ท่านขอสมควรแก่สมณะหรือเปล่าล่ะ
ถ้าไม่สมควรเราก็บอกไม่สมควร
ก็ ได้ถ้าไม่สมควรเราก็แคนเซิลได้อ่ะ
ก็บอกว่าไม่สะดวกในการที่จะถวายท่านอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ถอน ก็คงจะได้มั้งเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนกับคำพูดเหมือนกันนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องพระวินัยนะคำพูดนี่เป็นเรื่องสำคัญนะโยม นะวินัยเนี่ยคำพูดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะเสียงคำพูดนะ ฉะนั้นโยมก็ต้องพูดให้ดีอ่ะให้รัดกุมก็แล้วกัน
ค่ะนะคะกราบนมัสการค่ะ
ยุคนี้ก็เป็นยุคที่มันไม่ง่ายแล้วนะแล้วก็ คือคนไทยใจบุญแล้วก็ พระก็รู้อ่ะหรือว่าคนทั้งหลายก็รู้ว่าเข้ามาบวชแล้วยังไงก็ไม่อดตายใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นนี่บางคนก็ คือบางคนซื่อๆก็ไม่เท่าไหร่อ่ะแต่บางคนแบบว่าเป็นคนเฉลียวฉลาดเนี่ย แล้วก็แบบวางตัวดีอย่างเงี้ยนะ เพศแบบตีบทแตกเนี่ยนิ่งเนี่ยนะโอ้โหมันสุขุมนะลุ่มลึกนะเป็นแบบอรหันต์เงี้ยนะ อันนี้ก็กว่าโยมจะรู้ดิเขาก็รวยเป็นไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ เพราะนั้นโยมก็สมควรกับการที่จะเรียนพระวินัยแต่ว่าสำคัญนะก็คือว่าต้องมีเมตตามาก เพราะว่าวินัยเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่เรียนแล้วมีโอกาสที่จะฟุ้งซ่านแล้วก็มานะ พระภิกษุก็เหมือนกันนะเรียนกันแล้วก็บางทีก็อยู่กันไม่ค่อยได้อะ เพราะไอ้นั่นก็ผิดนี่ผิดแล้วอาบัติแล้วเนี่ยนี่ก็อาบัติแล้ว <laughs> วุ่นวายไปหมดเลยสมัยเรียนพระวินัยใหม่ๆนะ มันต้องมีเมตตาต้องมีธรรมะด้วยธรรมะกับวินัยต้องอาศัยเกื้อกูลกันนะถ้ามีวินัยมากเกินไปเนี่ยนะแต่ว่าธรรมะไม่เอานี่หย่อนมากเลยนะ ศีลไม่ดีเลยนะถ้าเก่งอภิธรรมเนี่ยนะสังเกตดูนะพระเก่งอภิธรรมเนี่ยนะแต่ว่าไม่ได้มาเรียนพระวินัยเนี่ยโอ้โหอันนี้น่ากรุณามากๆเลยว่าเดี๋ยวท่านจะเหมือนพระอริ t ะ นะทรงอภิธรรมแต่ว่ามีสิทธิ์ตกนรกนะเพราะฉะนั้นทั้งพระธรรมทั้งพระวินัยทั้งพระสูตรนะต้องเกื้อกูลกันหมดเลยนะ